Earth Cannon ปืนใหญ่ประจำขบวนการ Fiveman Earth Cannon ปืนใหญ่ประจำขบวนการ Fiveman คือปืนใหญ่ที่ Fiveman เรียกออกมาเพื่อเผด็จศึกเหล่าร้าย โดยปรากฏครั้งแรกใน Fiveman ตอนที่ 12 ในตอนที่ Fiveman ไม่สามารถสู้กับเหล่าร้ายได้ จนทำให้หุ่นยนต์พี่เลี้ยงอาเธอร์ G6 ที่ออกมาปกป้องได้รับความเสียหาย จนกระเด็นไปตกในกองขยะ และได้เด็กหนุ่มชื่อว่าทาโร่ที่เผอิญมาพบอาเธอร์ G6 ในกองขยะ ได้ซ่อมแซมจนหุ่นอาเธอร์กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ด้วยการซ่อมแซมนั้นเองทำให้อาเธอร์ G6 ไม่สามารถจำพวก Fiveman ได้ในตอนแรก แต่หลังจากนั้นระหว่างการต่อสู้อาเธอร์ G6 ก็สามารถจำพวก Fiveman ได้ และได้รับรู้ถึงแบบแปลนของ Earth Cannon และได้เด็กหนุ่มทาโร่ช่วยโปรแกรมใหม่ จนทำให้อาเธอร์สามารถแปลงร่างเป็น Earth Cannon ได้ ไปดูการเผด็จศึกศัตรูด้วย Earth Cannon กันสักนิด
レディーターゲットロック。
และเนื่องจาก Earth Cannon แปลงร่างจากอาเธอร์ทำให้ทุกครั้งที่มีการเรียกใช้งาน Earth Cannon อาเธอร์จะทำการยิงตัวเองออกมาจากฐานทัพแม็กซ์แมกมา
アーサー、アースカノンだ。
และนี่ก็นับเป็นหุ่นยนต์พี่เลี้ยงหรือหุ่นยนต์ผู้ช่วยตัวแรกที่สามารถเปลี่ยนร่างได้